อ้าวขณะนี้กำลังเข็งนางกองได้บัดนี้
มันก็ละงานแห้ง
เข็งกองเด้
อ่า
เอางาโบด
นี่แหละบ้านเฮานะมีแต่สางหัวได้นี่
โอ้โหไม่โว้ไปเลยนะ
หน้าประคอนะ
นะเพราะสางพอกใส่
ไปนี่ยัง เพราะนาพาเดี๋ยวเด้
สางพอกลุงดิด
เนี่ยนาพาโดนนาพาคน
สางจะนึก
นาคนนาคน
อืมโอ้หลาย สาง ลุงนะ นะ
พ่อมีไรขึ้นเนาะ
เออ สางอันประธานสภาวัฒนธรรมได้นี่ นะกำลังเข็งนางกองเฮานี่เนี่ยกอง
โอ้ยอย่าเพิ่มมูล
พัดบุ บุญมาคือเฮาคือเฮาแล้วพอเอเลอ
เออมันถึงก่อนเด้มันถึงก่อน
นั่นแล้วเนี่ยพ่อหมุน
นะพี่
เออเอาไปดิ
ลุงพ่อมีกับการพ่อลุงพ่อมีนี่
ไป
เอลีม พุ่น
อืม
เล่นอยู่
เอลีมด้วยนี่
เส้นรีบเอามาอยู่บ่
เดี๋ยวลุงนี้
หมุนได้สองได้สองทางนะหมุนไปทางคนละทาง
นี่ บ่ามันกำลังหอยนางกองด้วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตอนที่นั่นนี่
เล่นเลยด้วย
บุญคือเฮาคือเฮาแล้วก็ฟ้าวแล้ว
เออพอหันไหว พอหันไหวคือเก่า
เดี๋ยวเด้อ
เอาได้ได้
แล้วเอ็ดซอยเดียว
นะเด้
ได้อย่าเคาะได้อย่าเคาะเด้อ
ห่วย
เฮ็ดโคได้อย่าเคาะเคาะได้
พ่อนาแดนนี่พ่อหน้าบ้าน
อันนี้เป็นเป็นเป็น
เบิ่งอยู่ ครับ
กองกองละมนา
เนี่ยมันไม่หอบไปก่อน
ไป
กองละมนาได้นี่
ของ
พูดเหมือนกองตุ้มพุ่น
อ้าว
เอาพาไปนี่นะ
โป๊ะ เอาไปเฮ็ดโป๊ะห้ามเคาะ
เอาเอามาสามเลย
เพื่อเอาเพื่อเอา อันนั้นได้เห็น
เอาสามไม่ใช่
คือเอาคือเอาบาแก้ว
มาซะก่อน
บาจะเอาหรอเอาพอรู้หรอก
ปกติเขาก็เฮ้อเอาอันนี้แล้วหลานมานำ
เออมัน
แล้วโมได้โตนะ
นี่ก้อน
นะ
ยันบ่
พอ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 นี่ชัดก่อน
หูบัด
ไว้คนนี้เด้อ
ถือ พอกไส้พอกไส้เป็นช้างเลย
เอา
เป็น
ช่วยช่วย
เพิ่นเพิ่นเป็นลูกศิษย์อัน
ช่วยช่วยเลยครับ
เพิ่นเป็นหลานลุงเพิ่นเพิ่นว่าเป็น
ช่วยช่วยเลยครับช่วยช่วยเนี่ย
ช่วยอยู่นี่
ช่วยช่วย
พอกไส้
บางวันนี้
เพิ่นว่าเป็นหลานลุงก่อ
โซโนโซโน
ลุงก่อเป็นช้าง
บ
ช้างหาหาเข่งกอง
มันก้นหัน
ลานลูกบอลร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ลานลูกบอลร้อยเปอร์เซ็นต์
น้อยน้อย
นี่
มีหลานได้น้องมันได้
น้องน้องบ่น้องบอก
แจ็คน้อง
เออหัน
พอกไส้
ไม่แต่ความมัน
โอ้ยมีเลี้ยงเด้อฉันเลยเหรอวะ
พอกพอกไส้ อย่าว่าเรือเขาว่าหลานหรือหรือว่าหลาน
เต็มเต็มเลยบ่
บ่
อืม
ปะ
เอาพ่อมา
ปะ
เต็มเลย
ปะคือคนละสกุลฉัน
มึงอย่าไป
บ่ คือคือคนละสกุล น้องมัน
หมอหมู
ห้อยห้อยห้อยจะนึกระวังอันหน้าพระอัน ผู้สูงไปดิ อืม และสร้างแกนึก ซอยดีด
ฟังเสียง
มันอันนี้มันมันมันมีได้รอบรอบ
มันเหมือนพอดำพอดีเด้ยเข่งหนังกอง
มันเอาไปเรื่อยๆรอบ
แบบนี้แล้ว
นะกองมาเฮา ฝาว ฝาวเอ็ดเธอแล้วกูเป็นแค่นกองตุ้มจอเฮาจอเฮาล่ะ
คันฮอรอบสองรอบสามแล้วมัน
พิมพ์นะ
มันหามีเห็นเอาพ่อเลยเนี่ย
หลายคนเด้มาซอยเดี๋ยวเอลีมกับปานี้
เออบิดไป
เอลีมกับปานี้
นำมันได้เรื่องได้มันเขาอยู่เสมอ
บิดไป ไป
มันมันมีแนว เอาเอาที่เดียวผมแล้วมันมีแนว
เอาเอาเอามาเสื้อเสาเทียมเพื่อ
กันเถอะ มันก้น
แขก
ใช่อยู่ดิ อันนี้แล้ว
ตู้ตะแคบถือที่อยู่
นี่เนาะเอาก้นได้เสามันดึงขึ้น
ไป
เอาขึ้นมานี่เบา
เออมันไม่ได้นะ
เออลบลบเพื่อดี
ตัวมันยังเยอะนี่
ว่าอยู่เรื่องแห้งเลยเหรอเฮา
เอาเดี๋ยวจอดก่อนมานี่
มันหัน
จอดจอดหมูเนาะ